สิ่งอะไรก็ตามที่ถ้าทำประจำ ทำประจำอย่างนี้เรียกว่า ไปจนไปเดินไปไปปิดอะไรก่อนสิไปปิดนั่นก่อนสิ ไปปิดตัวนี้ไปเร็วๆ ที่มันเปิดตัวไหนตัวไหน มันจะดันแตกนี่อยู่ ที่มันปิดดันแตกมันเปิดตัวนี้เลย เฮ้ยไอ้บ้าไอ้ไม่ใช่โอ้ยไอ้นี่ว่า
หน้ามันตรงนี้แดงๆ
เปิดขึ้นซักตัวนึงเดี๋ยวก็จะล้างบาตรเว้ย ตัวนี้ มานี่เร็วๆกลับมาเร็วๆ วิ่งมานี่เอ๊ะมันจะไปดันแตกเนาะ มันจะ เปิดไม่เปิดให้มันเลยมันจะดันออกเลย ออกมันจะแตก แล้วการที่มนุษย์ <coughs> ทำเป็นอาจินตกรรมเนี่ย พระก็เรียกว่า เรียกว่าอาเสวนาซ่องเสพจนเป็นอาจินตกรรมนิสัยสันดานที่ถูกสั่งสมเป็นอาจินตกรรม อันนี้ก็เรียกเป็นนิสัยเลยเป็นสันดานเลย เขาเรียกอาจินตกรรมหรือนิสัยสันดานมนุษย์มันทำต่างๆกัน อย่างราคะจริตเนี่ย <coughs> ราคะจริตเนี่ยจริตราคะนี่มันไม่ได้เกิดเอง มันเกิดจากการสั่งสม ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันต้องสั่งสมผู้ชายก็ต้องสั่งสม ถ้าโดยราคะมันมีโดยธรรมชาติของมันทุกคนอยู่แล้วนะไม่ว่าไม่ว่าท้าวภรรยามหากษัตริย์ยาจกวณิพกเข็นใจพระเถรเณรชีมีหมด คือราคะนี่เป็นธรรมชาติของสันดานสัตว์สันดานดิบของมนุษย์อยู่แล้ว แต่คราวนี้ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มาก เหมือนราคะปกติมันมีร้อยหนึ่งเนี่ย ทุกคนมีร้อยหนึ่งเต็มร้อยเลยเท่ากันหมด แต่ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบเนี่ยไอ้นี่แปลว่าเพิ่มมัน การไปเพิ่มนักชนิดไปว่าไปซ่องเสพบ่อยๆตรึกบ่อยๆนึกบ่อยๆกระทำบ่อยๆจดจ้องบ่อยๆหมกมุ่นบ่อยๆมัวเมาบ่อยๆ ไอ้เนี่ยคืออาเสวนาซ่องเสพมากๆเข้า ไม่มีอะไรทำ มีเรื่องเดียวเท่านั้น อันนี้ราคะจริตก็แปลว่าไม่มีอะไรวันทั้งวันเขาจะคิดอยู่เรื่องเดียว ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นจะคิดได้เรื่องเดียวเขาเรียกอาเสวนาซ่องเสพ สิ่งเหล่านั้นบ่อยๆคบคนก็ต้องคบนิสัยแบบเดียวกัน คบคนก็คบเพื่อนสมมติผู้หญิงก็เหมือนกัน คบเพื่อนต้องคบที่แรดเหมือนกัน อยากเหมือนกันเห่าเหมือนกันผู้ชายก็เหมือนกัน เห่าเหมือนกันคบกันคิดเรื่องเดียวพูดเรื่องเดียวชอบเรื่องเดียว อันนี้เขาเรียกพวกราคะจริตเกิดจากการซ่องเสพและทำให้มากเจริญให้มาก มันทำมากๆเข้าไปนิสัยสันดานเลย นิสัยสันดานที่ราคะอย่างรุนแรง มันจะเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่เกิดเองราคะมันเกิดเท่ากันทั้งหมดร้อยหนึ่งเท่ากัน มีมาเท่ากันหมดสัตว์มนุษย์มีราคะเท่ากันหมดแต่ คนที่ไปเพิ่มจำนวนจากร้อยหนึ่งนี่นะ เพิ่มได้มันต้องมีเหตุละกันนี่ เพิ่มมันจะต้อง คือหมกมุ่นอะหมกมุ่นมัวเมาคุ้นคิดคำนึงถึงระลึกดูไม่ดีอะไรอ่ะ แล้วทำบ่อยๆเสพบ่อยๆพวกนี้นะจะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นหนักขึ้น จากร้อยหนึ่งว่าเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพวกนี้น่ะจะหาความสุขไม่ได้เลย เมียเดียวผัวเดียวไม่พอใจไม่ยินดีไม่พอใจเมียเดียวผัวผัวเดียวก็เหมือนกันอยู่ได้แต่ทรมานกันแล้วกันจะเอาท่าเดียว เมียเดียวผัวเดียวนะจะเอาท่าเดียวไม่คิดเรื่องอะไรไม่คิดได้เรื่องเดียวเท่านั้นเอง ไอ้นี่ก็แปลว่ารุนแรง มันหมกมุ่นมากเกินไป คราวนี้วิธีการแก้ความหมกมุ่นนี้ก็ทำสิ่งอื่นเสียหรือดูอสุภะเสียหรือเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันเสีย เห็นอารมณ์ทั้งหลายเปลี่ยนแปลงเสียมันก็จะลดตัวลงแต่เขาไม่สนใจมัน ไม่สนใจว่าจะลดยังไงทั้งนี้ลดง่ายนิดนึง ก็ลดตรงแต่ดูมันเกิดจากอะไร ก็มันก็เกิดจากการปรุงมันเอารูปมาปรุงเอาเสียงมาปรุงเอากลิ่นเอาเอารสมาปรุงเอาสัมผัสเก่าๆมาปรุงเอาอารมณ์เก่าๆมาปรุงก็รู้อยู่มันจะต้องเอาของเก่ามาปรุง แล้วก็เฮ้ยไอ้นี่มึงนะ พอมันขึ้นมาก็ชี้หน้ามันมันก็หยุดไป แต่ส่วนใหญ่แล้วไปชอบตรึกระลึกนึกถึงมันซ่องเสพมันบ่อยๆมันก็จะเกิดลุกลามใหญ่โตเลยอันนี้ก็เรียกว่าซ่องเสพหนักมากเข้ามันจะหนาขึ้น ข้อที่สองก่อนซ่องเสพมากก็หนาขึ้นเช่นเดียวกันคือโทสะ ใครพูดอะไรขัดเคืองขัดตาขัดใจจะโกรธเป็นประจำอาจินตกรรม ไม่ได้สมอยากก็โกรธได้สมอยากก็โกรธ หมูหมากาไก่เข้ามาใกล้ก็โกรธขัดเคืองหมด คนที่ขัดเคืองประจำนี่แปลว่าซ่องเสพกับคนเช่นนั้นเนี่ย ชอบหาเรื่องคบกับคนหาเรื่อง อยู่กับคนหาเรื่องอยู่ใกล้ๆสิ่งที่หาเรื่องมันก็จะขัดเคืองอยู่ประจำเลย ขับรถก็ขัดเคืองคุยกับคนก็ขัดเคืองอยู่กับผัวกับเมียก็ขัดเคืองทำไร่ทำนาทำสวนเห็นนกมาลงไปกินข้าวก็ขัดเคือง มันขัดไปหมดร้อนก็ขัดเคืองหนาวก็ขัดเคืองแล้วก็ขัดเคือง มันจะอยู่ในความเคืองบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนิสัยทำบ่อยๆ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 เข้า พวกนี้เขาเรียกเจ้าโทสะ มันต้องอยู่ที่ซ่องเสพอีกแหละ แล้ววิธีจะแก้มันแก้ยังไงก็ง่ายนิดเดียวอีกแหละ โทสะทำให้ตกนรกโทสะทำให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ โทสะ ทำให้ความดีหลบลี้หนีหายโทสะ ทำลายชื่อเสียงเกียรติยศวงตระกูลโทสะทำให้ติดคุกติดตารางเพื่อโทสะ ทำให้ตกนรก ถ้าคิดอย่างนี้ ก็ลดเหลือเมตตา หัดเมตตาให้มากขึ้นตรงข้ามกับโทสะคือเมตตา ตรงข้ามกับราคะก็คืออสุภะ เห็นของน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหลืองมูนอนตาทะเลนปิ้นเจตาปิ้นลิ้นจุกปากหมาโนหมาเน่า ถ้าดูอย่างนั้นมันก็จะไปลด แล้วใช้ของปอนๆมันก็จะไปลดไม่ไปเพิ่มราคะให้มากมันจะไปลด ให้อยู่กับธรรมชาติให้มากมันก็ไปลด แต่คราวนี้คนไม่รู้จักจะอยากจะลดนี่อยากแต่จะเพิ่มมัน คราวนี้มันก็หนาขึ้นหนาขึ้นแล้วทุรนทุรายเป็นทุกข์อะโมหะก็เหมือนกันไอ้หลงเนี่ยหลงงมงายหลงเชื่อหลงอะไรต้องหาใช้ปัญญาให้มากขึ้นอย่าเชื่ออย่างมงาย เขาว่าพูดผีปีศาจอยู่ตรงนั้นตรงนี้ดวงดีโชคดียังไงเฮ้ยมันดียังไง ผีมันเคยมาช่วยอะไร มันเคยมาช่วยไรทำนาทำสวนไหมมันเคยมาบันดาลอะไรคุ้มครองไหมเคยหุงข้าวไหมเคยเช็ดบ้านถูบ้านไหม ดวงเดิมมันเคยมาช่วยเราทำให้ดีได้ไหมให้เรียนหนังสือสำเร็จได้ไหมให้ทำงานทำการได้ไหมทำไร่ทำนาได้ไหมดวงโชค ถ้าคิดอย่างนี้มันก็เกิดปัญญานะ โมหะมันก็จะหายไปความโง่มันก็หายไป เอ๊ะกราบกันทำไม ไปเห็นศาลเจ้าก็มือมันทำอยู่ ไก่มันก็ ปั้นขึ้นมาจากแถวไอ้แถวอ่าอะไรน้องสโหน แล้วไปวางทำไม เสือเอาไปวางมันก็มือปั้นขึ้นมาปูนปัตเตอร์ แล้วไปกราบทำไมไหว้ทำไมอะไรอีกฤาษีก็เหมือนกันมันก็ปั้นขึ้นมา แล้วก็ขายแถวอีนางนั่นขายเดินแล้วไปไหว้ทำไมไปหาพ่อหาแม่เองนี่ มือมันก็ทำขึ้นมาเองแล้วก็ไหว้เองบ้าเองขอเองคือบ้าใหญ่ อันนี้มันก็จะหายโมหะคือหลงแต่ถ้าทำไม่เขาว่ามาทั้งนั้นทั้งนี้คืออย่าไม่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะของมันมีจริงๆนะเจ้าพ่อหนองกระทุ่มจังใหญ่ กระดอก็ใหญ่อย่างนั้นนะ ถ้าเป็นผู้หญิงผีก็ใหญ่อย่างนั้นนะโตใหญ่ได้กินมั้ย มันเป็นตัวไงมึงบางเนี่ยเจ้าพ่อหนองกระทุ่มมามาต่อยกูดิมันก็ไม่มา ถ้าไปดูแล้วเหตุผลมันไม่มี มนุษย์ถือเองยึดเองบ้าเองอะไรเอง หาตัวตนไม่เจอ แต่คนเราเมื่อมันโง่ขึ้นมา มันก็จะพากันโง่พาลูกพาหลานโง่อย่างตะเกียวพาลูกหลานโง่ที่ว่า ให้มาเอาน้ำล้างบาตรอาจารย์นะ นั่นแหละคือโมหะ โมหะมันจะต้องไปเพิ่มเอาปัญญา ว่าทำทำไมทำเพื่ออะไรทำเหตุอะไรเนี่ยมีแค่นี้เองถามว่าทำทำไม ทำเพื่ออะไรทำมีเหตุผลอะไร และจะได้ผลอะไร เอาเมื่อมือขอเอง มือทำไมไม่ทำเอาเองจะไปอ้อนวอนขออะไรล่ะ ไปบันดาลอะไรได้ล่ะ มันจะช่วยได้ไงตัวมันสารมันยังไม่มีปัญญาทำอยู่มันจะมาช่วยเองได้ยังไง เองไงว่าเอามือไปทำมันแล้วยังเอาธูปเทียนไปจุดบูชาเพื่อจะให้มันมามาคุ้มของอีกบ้านี้ อย่าวางนี่โมหะมันจะหายไป แล้วในตรงข้ามกันเลย จะเกิดปัญญาครับอาเสวนาเช่นเดียวกันอาเสวนาจะพาลานังมันเดนอาเสวนา คบคนพาลพาลพาพาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนชั่วพาตัวให้อับจน นี่คบคนดีมันก็ดีแหละ วิธีที่จะสั่งสมให้เกิดความดีมันก็ต้องเสพอีกแหละเสพกับคนดีมันก็ดีขึ้นมาเสพกับคนมีศีลมีธรรมแล้วก็มีศีลมีธรรมขึ้นมาเสพกับอารมณ์ดีๆเราก็ดีขึ้นมา เสพเหตุผลเราก็มีเหตุผลขึ้นมาเสพศรัทธาก็เกิดศรัทธาขึ้นมาเสพปัญญาแล้วก็มีปัญญาขึ้นมาเสพสติแล้วก็มีสติขึ้นมาเสพสมาธิแล้วก็มีสมาธิขึ้นมา เสพปัญญาแล้วก็มีปัญญาขึ้นมา มันก็อยู่ที่การส่องเสพอีกแหละ เพราะนั้นการที่ทำให้มากเจริญให้มากมันหน่อยมากด้านไหน มากด้านเลวมันก็เลวมากขึ้นมากด้านดีก็ดีมากขึ้น แล้วจะถามจะหลุดหลุดออกจากวงจรธรรมมันจะหลุดยังไง มันก็หลุดได้เพราะกามเด็ก กับทิฏฐิกับกาม ถ้าหลุดออกจากธรรมะเนี่ยมันจะต้องมีทิฏฐิกับตัวกามกามกับทิฏฐิ ถ้ากามหนาเข้าธรรมะไม่ได้ทิฏฐิหนาเข้าธรรมะไม่ได้ ถ้าไปสั่งสมทิฏฐิเร็วๆมากๆเข้าก็หลุดออกจากวงจรธรรม ก็ไปสู่วงจรกาม ทิฏฐิหนาใครแตะต้องตัวไม่ได้ ราคะหนาใครแตะราคะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูไอ้อีนี่ไอ้เจ้านี่มันเกิดจากอะไรแล้วก็ดูวิธีการจะจะละมัน ไม่ซ่องเสพกับมัน มันก็เอาตรงข้ามกัน มันโง่แล้วก็ใช้ปัญญา มันมีศรัทธาแล้วก็หาเหตุผลให้เกิดปัญญาให้เกิดศรัทธา ให้เชื่อให้ถูกต้องเพราะนั้นเรื่องของการซ่องเสพนี่สำคัญเลยทำให้มากเจริญเนี่ยมันทำเรื่องเร็วๆมากๆมันก็เลวทำเรื่องดีมากๆมันก็ดี คิดเรื่องดีๆมากๆมันก็เป็นคนฉลาดมีเหตุมีผลคิดเรื่องเลวๆมากๆมันก็เป็นคนโง่คนเลว มนุษย์ ซ่องเสพอะไร ก็จะเป็นอย่างนั้นซ่องเสพกับธรรมชาติจิตมันก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นสิ่งซ่องเสพกับกามจิตมันก็เป็นกามมากขึ้น สิ่งเสพกับพยาบาทมันก็พยาบาทมากขึ้นสิ่งเสพกับ งมงายมันก็งมงายมากขึ้น มันอยู่ที่ว่ามนุษย์ ไปเสพอะไรบ่อยๆ ทำบ่อยๆทำเลวบ่อยๆทำชั่วบ่อยๆเดี๋ยวก็เลวเดี๋ยวก็ชั่วบ่อยๆทำดีบ่อยๆเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เลิศประเสริฐบ่อยๆมันอยู่ที่การทำให้มากเจริญให้มากนิสัยสันดานคนเขาเรียกศรัทธาจริต นิสัยศรัทธา ถ้าศรัทธามากๆงมงายศรัทธาต้องมีเหตุมีผลศรัทธาต้องมีสติปัญญา ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาศีลก็ต้องส่องเสพให้มาก สุตตะการสดับตับฟังก็ต้องฟังให้มากก็จะเกิดปัญญา สุดสู้สร้างละพเตปัญญาฟังให้ดีโดนได้ปัญญา มันก็ดูที่ฟังให้มากมันก็ได้ปัญญาอีก แต่ถ้าฟังชึ่งชึ่งหมดวัน ร้อยชาติก็ไม่เกิดปัญญาเกิดแต่มัวเมาประมาณเลื่อเพ้อไปเสียเวลามีหูก็ชึ่งชึ่งชึ่ง พวกนี้ไร้ปัญญา มีแต่มัวเมาหมกสยบกุมันโง่งมงายตลอดกาลนานเพราะนั้นเรื่องของมนุษย์มันอยู่ที่การซ่องเสพ เสพอะไร ทำให้มากสิ่งดีก็มีมากสิ่งเลวก็มีมากสองฝ่าย เสพดีมากๆดีก็เพิ่มพูนขึ้นเสพเลวมากๆเลวก็เพิ่มพูนขึ้นมันอยู่ที่ว่าเราทำให้มากถ้ารู้ว่ามันไม่ดีพอเลิกมันแล้วเปลี่ยนทางใหม่เสีย มันก็ไปทางดีเท่านั้นเองยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง กินไป กินไป มันเกิดเกิดอะไรนี้มัน